ยักษ์ใหญ่ 90 สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้มาแอบดูเจ้าขนมไข่นะคะ ยกล่อง นะคะ ยกล่องขุด ดิน อันนี้จะปลูกทุเรียนนี่นะคะอันนี้ทีละครึ่งก่อนเดี๋ยวนี้ตั้งหมดเลยทั้งหมดเลยนะเนี่ยต้องยกหมดเลย โอ้ยงานยังเหลืออีกหลายวันค่ะ เราเดินขึ้นไปบนนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> เขาจะด่าไหม มันจะเป็นร่องรอยไหม น้ำหนักไม่เยอะหรอกแต่ว่าเดินได้ ก็อย่าไปเดินของเขาเลยเนาะเดินลงข้างล่างตรงร่องเลยอะ โอ้สั่นแหละ มันไม่เป็นรอยหรอกแต่ว่า เกรงใจ <laughs> เกรงใจน้าเขา นี่นะคะ นี่ค่ะร่องที่ น้าเขาขุดยกร่องแบบนี้นะคะยกร่องสูงนี่อันนี้เขาจะปลูกทุเรียนนะคะเดี๋ยว ยกร่องเสร็จเดี๋ยวเขาน่าจะ รากยางต้องเก็บไหมเนี่ยต้องเก็บนิดหน่อยนะไม่งั้นน่ะเราก็ต้องโรยปูนขาว อันนี้ คือ <laughs> พี่เจ้าของที่เขาศึกษาใน YouTube มา ใช่ต้องปลูก เก็บรากยางแล้วก็ต้องโรยปูนขาวฆ่าเชื้อราค่ะเพราะถ้าปลูกทุเรียนพันธุ์อ่ะ ไม่งั้นอ่ะมันลำบากมันเป็นเชื้อรา ทุเรียนมันลำบากดูแลลำบากนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เปลี่ยนพลขับใหม่นะคะ พลขับเก่า ฉลองเจ้าขนมไข่คนแรก เลื่อนตำแหน่งค่ะได้เลื่อนตำแหน่ง <laughs> ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วไม่ต้องขับไมคโครแล้ว นี่นะคะวันนี้แดดเปรี้ยงมากมากเลย เราจะขึ้นไปข้างบนนี้เราก็เกรงใจนะคะเดี๋ยวเป็นร่องรอย นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยกมา ทดสอบลองอุ้ยสูงเหมือนกันนะคะเนี่ย ชิวดูค่ะเนี่ย สูงนะคะ หรือเราเตี้ยเองเราก็เลยมองว่ามันสูง สูงกว่าเอวเขาอีกอะ สูงจริงเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราเดินอ้อมๆไปทางโน้นนิดนึง อย่าขึ้นตัดไปบนของเขาเลยเนาะเดี๋ยวเป็นร่องรอย เดินในร่องได้อะนี่นะคะเราเดินอ้อมไปนู้นหน่อยนึง อ้อมตัดไปทางนี้นะคะเนี่ยทางนี้นี่นะคะ บ่อเขาขุดแล้ว แล้วก็ นี่สวน ก็ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ บ่าย 3 โมง แดดแบบสุดๆไปเลยค่ะ แดดแบบจะร้องขอชีวิตละนี่นะคะ หนาวก็ทำแบบ เดี๋ยวเราต้องอ้อมนิดนึงนะ อันนี้กลางร่มนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดินอ้อมไปเดี๋ยวอย่าข้ามของน้าเลยเป็นร่องรอย รองเท้าน่าเกลียดเกินไป เขาทำไว้สวยงามแล้วเดินไปเหยียบของเขาอีก มันก็เกินไป นี่นะคะ เดี๋ยวเดินอ้อมนิดนึงนะเราไปดูร่องรอยอันนึงนี่นะคะเนี่ยที่เขายกร่องมา1 2 3อันนี้3ร่องเลยนะคะ อุ้ยดินตรงนี้ชื้นอ๋อเมื่อคืนฝนตกด้วยนะคะ ตรงนี้ พี่คนที่ดูแลตรงนี้อยู่ เขาตัดยางด้วยตัดยางข้างหลังเจ้าของเดียวกันเนี่ยค่ะเจ้าของแปลงเนี่ยเขามียางข้างหลัง ก็พอได้อยู่ แกก็บอกเมื่อคืนฝนตกแกไม่ได้ตัดยาง วันนี้ก็ แต่ว่าท้องฟ้าสดใสนะคะ แต่ว่าแดดเปรี้ยงจนแบบรู้สึกว่า ฝนจะมาอีกหรือเปล่าตอนเย็น เพราะเมื่อวานตกเยอะเนาะนะคะ ที่บ้านอ่ะ ที่นี่ก็ตกเยอะ พี่ที่ดูแลตรงนี้บอกตกเยอะมาก นี่นะคะ อุตส่าห์เดินอ้อม เนี่ยค่ะ ไม่กล้าเหยียบของเขา จริงๆก็คงไม่ว่าหรอกถ้าเหยียบตรงนี้แต่ว่า เขาทำไว้สวยงามแล้วไปเดินเป็นรอย เกรงใจ <laughs> เนี่ยนะคะ ท้องฟ้า สดใส แดดดี จริงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตามไปดูเจ้า ยักษ์นะคะ ช่วงเช้า แล้วช่วงบ่ายเราก็จะมาดูเจ้าขนมไข่อีกรอบนึง เพราะช่วงเช้าๆ ตรงนู้น ไม่น่าจะร้อนเพราะตรงนู้นใกล้กว่าค่ะถ้ามาจากบ้านอ่ะ ตรงนู้นตรงเจ้ายักษ์ทำงานอ่ะจะถึงก่อน ถึงว่าตรงนี้ถ้ามาจากบ้านนะคะ ก็แวะดูเจ้ายักษ์ก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยเลยไปตรงนี้ เพราะว่าเจ้ายักษ์เขาก็ต้องมาจอดรถทิ้งไว้ที่นี่ค่ะ เพราะถ้าเราเอารถกลับบ้านอ่ะ10 กว่าโล ถ้ามาจอดที่นี่จากที่เจ้ายักษ์ทำงานก็3 โล ประมาณ3 โลได้ค่ะ ก็ไกลกว่าไม่ต้องเอารถกลับบ้านอยู่ แล้วก็ ตัวนี้เขาก็มีคนเฝ้าคนดูอยู่ เจ้าขนมไข่ก็จอดอยู่นี่ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ช่วงเช้าแวะดูเจ้ายักษ์ พอช่วงบ่ายค่อยมาดูขนมไข่ ทำถึงไหนแล้ว เนี่ยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90 ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ